นกแก้ว ชาแนล จ้าจะพามาดู ราคาเสาวรสนะคะวันนี้ นี่ค่ะเขาก็เอาออกจากลังมานี่ค่ะลังเป็นลังๆมาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะลังสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ มาเป็นลังอย่างนี้เลยพอมาแล้วก็จะมาเทใส่ถาดอย่างนี้นะคะเนี่ยใส่ถาดอย่างนี้ค่ะ ใส่ถาดอย่างนี้แล้วก็ คัด เป็นเบอร์เบอร์ค่ะ เบอร์ใหญ่เบอร์ 7A ก็คัดออกมาราคาถ้าเบอร์สวยสุดก็ราคา40 บาทนะคะต่อกิโล ค่ะ ก็จะมาพอเขาก็จะคัดใส่ถุงอย่างนี้นะคะเนี่ยลงถุงลงถุงอย่างเงี้ยเบอร์สวยๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มาเป็นถุงๆอย่างนี้เลยค่ะนี่ เป็นถุงอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ double A ค่ะเนี่ย double A นะคะ อย่างนี้คือ 7A ค่ะ 7A พร้อมส่งนอกเอ้ย พร้อมส่งห้างลืมไป แล้วก็จะมาอย่างนี้เลยค่ะสวยๆอย่างนี้เลย นี่เบอร์สวยนะคะ ถุงละ400 บาทนะคะตัวนี้ นี่ค่ะ ถุงละ400 บาทจ้ะ สวยๆทั้งนั้นเลย ใครอยากซื้อมาได้นะคะ นี่ค่ะอุ้ยตัวนี้สวยค่ะลูกใหญ่มากนี่ในถุง ตัวนี้ลูกใหญ่สวยด้วย นี่ค่ะโอ้นี่ยังสวยเลย นี่ค่ะฝั่งนู้นก็จะเรียงเป็นถุงเลยค่ะ นะคะเป็นถุงเต็มเลยฝั่งนู้น นะคะ สวยมากเลย แต่ร้านนี้ไม่ได้เรียงนะคะ ฝั่งนู้นค่ะป้าเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตามมาเลยจ้า นี่ค่ะพอออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยจ้า เรียงทั้งแถบเลยนะคะทั้งแถบเนี่ยสวยมาก นี่ค่ะ ก็จะเรียงออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เสาวรสสวยๆจ้า มาดูกันเลยจ้าทั้งแถบเลยจ้าเขาเรียงสวยมากเลยค่ะ เขาเรียงเป็นถุงถุงละ10 กิโลนะคะตัวนี้ นี่จ้าถุงละ10 กิโลจ้า สวยนะคะ ลูกใหญ่ๆกำลังคัดเลยค่ะนี่ค่ะ กำลังคัดเลย นี่ค่ะลูกใหญ่ๆกำลังคัดอยู่เลย เนี่ยค่ะคัดลงตะกร้าอย่างนี้ค่ะทีแรกนี่ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ ใครอยากซื้ออยากหามาได้นะคะที่ตลาดไทค่ะตลาดผลไม้ ของตลาดไทนะคะ มาได้จ้า คลิปนี้ก็ขอพอไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกแก้ว ชาแนล ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ